วันนี้ แมลงตัวนั้น ตัวนี้ มีเยอะมากมายโอ้ย จะได้กินข้าวไหมเนี่ยถ้าแมลงมันเยอะขนาดเนี้ย มันไม่ฟินเลยนะ เดี๋ยวเราต่อไปเราจะย้ายไปกินข้าว ในบ้านแล้ว โอ้ my god ต้องเข้าไปย้ายไปกินข้าวในบ้าน ถ้าตอนเที่ยงเราต้องเจอกับภาวะปัญหาแบบนี้ มาอย่างนี้เลยแล้วกันโอ้ย เราไม่ชอบพวกเธอเลย สวัสดีเจ๊พรจ้าสวัสดีเจ๊พรค่ะเจ๊พรค่ะกินข้าวด้วยกันนะคะมันจะมองไม่ค่อยชัดหน่อยนะคะวันนี้ ว่ายงจะกินข้าวกับอะไร วันนี้เราก็จะมีข้าวกล้องนะคะสวัสดีเจ๊พรคนสวยจ้า วันนี้แมลงเยอะมากทุกคน ตอนแรกสองจิตสองใจว่าจะเข้าไปกินในบ้านดีหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เริ่มเข้าสู่ภาวะแบบหน้าผลไม้แล้วก็แถวบ้านยงอ่ะเขาแบบมีแบบ เลี้ยงสัตว์อะไรแบบเนี้ยเราก็ยังพะวงพะวงอยู่ สวัสดีนะคะโอ้ สวัสดีนะคะ สวัสดีเจ๊พรค่ะสวัสดีเจ๊พรค่ะวันนี้ยงจะได้กินข้าวเป็นสุขไหมอ่ะ ดูน้องแมวเหมียวยงสิ เดี๋ยว ไรหน้าถ้าเป็นตอนเที่ยงเดี๋ยวยงเข้าไปในบ้านดีกว่า เพราะว่าข้างนอกน่าจะไม่ค่อยโอเคแล้วแหละ สวัสดี11ล้านดวงใจจ้าทุกคน สวัสดี2ไลค์แล้ว <gasps> Oh my god สวัสดีสวัสดีแม่น้องมอมแมมนะคะมากินข้าวกันค่ะแม่น้องมอมแมม ช่วงนี้ก็เริ่มเป็นช่วงหน้าผลไม้แล้วนะคะ วันนี้กินข้าวกับแกงป่าปลาเห็ดโคนนะคะทุกคน แกงเองกินเองนะคะทุกคนนะคะ เมื่อเช้าแกงให้พี่ๆได้ชมกันแล้วนะคะทุกคนนะคะ ใช้ได้เลย เมื่อเช้าอะขึ้น อีกสัญญาณหนึ่ง ไม่ค่อยมีสัญญาณเท่าไหร่ ตอนแรกเป็นกังวลว่ามันจะเผ็ดหรือเปล่า เพราะมันแลดูสีสันแบบเหมือนมันข้นอะเหมือนมันเผ็ดอะ แล้วตอนแรกใส่พริกแกงไปครึ่งหนึ่งแล้วเอ๊ะเห็นดูปริมาณปลาแล้วก็เลยเติมพริกแกงไปอีก สรุปใช้ได้ ไม่เผ็ดมาก สวัสดีนะคะ สวัสดีเจ๊พร สวัสดีแม่นิว สวัสดีพี่เคน สวัสดีพี่พิมพ์ สวัสดีแมงกินูนจ้า มาจ้าทุกคนค่ะ มากินข้าวด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะ ยงยีนะคะ กินข้าวกับ แมลงรอบทิศเลยนะคะ อันนี้ไม่ต้องใช้ช้อนกลางนะคะ เพราะว่าไม่มีใครเขากินด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ กินคนเดียวเลยนะคะ พี่ๆเพื่อนๆนะคะ แล้วมันก็จะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมีกล้างนะคะ ทุกคนนะคะ แต่ว่าอร่อยมากนะคะ ทุกคนนะคะทำเองนะคะ อือหือ อือหือ แซ่บมาก ตรงนี้นะคะ มีมะเขือนิด